นะคะเจ๊รอปล่อยอย่างเดียว นะคะแล้วก็ในกลุ่มใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP พรุ่งนี้เช้าเจ๊แจ้งไปแล้วเนาะ พรุ่งนี้เช้าเจ๊แจ้งไปแล้วว่าเดี๋ยว9 โมงเราจะลงให้ในกลุ่มพร้อมกันเลยนะคะ นะคะพรุ่งนี้เช้า9 โมงนะคะเจ๊ทำเลขไว้เรียบร้อยแล้วค่ะรอลงอย่างเดียวนะคะ รอลงอย่างเดียวพรุ่งนี้เช้า9 โมงลงให้ในกลุ่มใครที่อยู่ในกลุ่มนะคะ รอได้เลย นะคะ9 โมงกลุ่มจริงนะคะไม่ใช่อยู่กลุ่มปลอมนะคะ หรือบอกแม่หนูทำไมหนูไม่เห็นเลยคะอยู่กลุ่มไหนลูกกลุ่มปลอมหรือเปล่า อ่ะ ฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะเดี๋ยวจะมาตามสามรัฐดาวโจนส์ นะฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดหน่อยใครอยากรอสามรัฐดาวโจนส์ดาวโจนส์เข้ามา3 วันติดแล้วนะดาวโจนส์อ่ะคืนนี้คือสุดท้ายดาวโจนส์วันศุกร์แล้วเดี๋ยววันนี้วันเสาร์หุ้นหยุดนะคะพักผ่อนกัน นะคะ จิ้มลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเลยขอบอกว่าขอสามรัฐดาวโจนส์หน่อยค่ะ นะคะสามรัฐดาวโจนส์นะคะ จิ้มลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเข้าไปเลยไปรอได้เลยค่ะ สุดยอดค่ะแม่ปังปังขอบคุณ5995คุณถูก59เยอะมากเพราะว่าเป็นเลขที่เจ๊บอกว่าชอบนะชอบ59ชอบ50แล้วก็ชอบ10ฮานอยอ่ะ คนถูกเยอะอยู่คนถูกเยอะนะคะ5959วันนี้ฮานอยมาอะไรนะ5มา5มา VIP อีก57แล้วก็บน55อีกที่ VIP มาอีกแล้ว อ่ะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปเลยบอกขอสามรัฐขอดาวโจร นะคะอันนี้จะเป็นคนที่คอยร้านนี้เขาจะคอยส่งแนวทางให้
สาวเหมย เพื่อนร่วมห้อง
นะคะ
และเหมยจอยมาก
เป็นการแบ่งปันเลขนะคะ
ตอนที่นี้ สาวเหมยนะอันนี้ก็ จอยกับเหมย ก็จอยกับเหมยเป็น
เราไปไล่ดูมาแล้วเจไปไล่ดูมาเมื่อเช้านะคะ
เหมยเขียนเอง
ไปไล่ดูมาเมื่อเช้าก็คือ ย้อนไป7 ปี นะคะขออนุญาตค่ะ ย้อนไป7 ปี ที่ผ่านมา รัฐบาลงวดประจำวันที่1 ตุลานะคะ งวดประจำวันที่1 ตุลาย้อนไปประมาณ7 ปี นะคะ เลขที่มาเยอะที่สุด อันนี้ไปทำกันบ้านมาแล้วนะไปทำกันบ้านมาแล้ว อย่างงวดที่แล้วเนี่ย อย่างงวดล่าสุดงวดที่ผ่านมานะคะเจ๊ไปย้อนดูมาก็คือ วันที่16กันยาย้อนไป7ปี นะคะ16กันยา ของทุกปีย้อนไป7ปีมันจะมี3มันจะมี8ติดมาตลอดนะคะแล้วก็ย้อนไปอีกนะคะ1ตุลาทุกคนลองไปดูได้นะคะใน Google มี นะคะมันจะขึ้นมาบอกว่า สถิติ ไม่ต้องสถิติหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ตุลาของทุกปีนะคะเจ๊ลองย้อนไปประมาณ7ปี7ปีเลขที่มาอันดับหนึ่งเลย คือเลข5 5มาอันดับหนึ่งเลย5ทุกเกือบทุก พูดง่ายๆ ไปเช็คมา7ปีที่ผ่านมานะคะ1ตุลา7ปีที่ผ่านมา5มาทั้งหมด5งวด เพราะว่า1ตุลาเนี่ยออก59ซ้ำกัน2ปีเลยนะปี63ก็ปี62ล่างออก59เหมือนกันเลย นะฮะ ใช่ไหม ไปย้อนดูได้ มันไหล5มากๆค่ะ โอ้ตายแล้วมิจฉาชีพมาหากินยันหน้าไลฟ์สดเลยอะ มันไหลที่5นะคะ แล้วก็9ปี63เอ้ยปีอะไรนะปี62ล่างออก59 1ตุลาปี63 1ตุลาล่างออก59ย้อนไปดู7แค่7ปีนะทุกคน7ปีเนี่ยคือ5มาทั้งหมด5งวด9มา4งวด นะฮะแล้ว5ซึ่งรัฐบาลไหล5นะ5งวดก่อนหน้านั้น5775มา5335และซึ่งออกตรงกับวันศุกร์เนี่ยซึ่งกำลังวันเด่นสุดๆเลยคือจะเด่นที่5และ6อันนี้พูดให้ฟังนะฮะ อันนี้พูดให้ฟัง ซึ่งวันศุกร์ อ่ะย้อนมาดูวันศุกร์วันศุกร์ก็คือติด5ติด6ทุกงวด อ่ะ คิดเอาคิดเอาคิดเอาไม่รู้คิดเอาคิดเอาคิดว่าจะมีอะไรล่ะ มันไหล5นะ รัฐบาลไหล5อันนี้เป็นความคิดเจ๊นะคะเป็นความคิดเจ๊เป็นการคาดเดาเฉยๆนะคะ ฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดด้วยใครอยากได้ดาวโจนส์ใครอยากได้สามรักเจ๊ฟองเบียร์จิ้มลิงก์เข้าไปขอแอดมินเลยลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเท่านั้นนะคะ ชามอะไรนะ มันไหล5ไหล5ไม่พอ 1 ตุลาเนี่ย ของทุกปีเนี่ย5มาซะส่วนใหญ่ นะคะแล้วก็รัฐบาลตอนนี้เหมือนจะไหล5แล้วก็ไหล9นะแล้วก็ซึ่งกำลังวันศุกร์เนี่ยเด่นสุดๆแล้วคือจะเด่นที่5และ6คิดว่ามีอะไรอ่ะ ใบแค่นี้แหละ ใบแค่นั้นแหละ ใช่ไหม แต่คิดว่าไม่น่า59หรอก59ก็มันออก2 ปีแล้วอ่ะ มันออก2 ปีแล้ว59อ่ะ นะคะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เจอกันในกลุ่ม อ่ะ ทุกคนฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดหน่อยนะบอกว่าขอ3รัฐดาวโจนเจ๊ฟองเบียร์หน่อยใครอยากได้3รัฐดาวโจนดาวโจนเข้ามา3 วันติดแล้วนะคะ อันนี้ใบ 55โอ้ อันนี้เป็นการคำนวณค่ะเป็นการคาดเดาเป็นการคิดเฉยๆนะคะเป็นการคาดเดาเฉยๆเราก็ เนาะ ดูเอาอันไหนเลขอันไหนมามากที่สุดดูเอาอันไหนมัน พอน่าจะเป็นไปได้นะคะก็เจ๊ก็ไม่ได้มีสูตรพิเศษพิโสอะไรหรอกเราก็คาดเดาเอา นะคะบอกเจ๊คงจะมีสูตรอัจฉริยะมากมายไก่กองไม่หรอกค่ะ เราก็เดาเอาเราก็คาดเดาเอาอ่ะสังเกตเอา ว่า1 ตุลา ย้อนกลับไปดูอะไรมันมามากที่สุด ย้อนไปดูหวยออกวันศุกร์มักจะมีอะไร งวดประจำวันที่1 ตุลาหวยออกวันศุกร์นะคะเด่นอะไร ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น เป็นประมาณนั้นนะคะ5995ปิดรับแล้วค่ะเจ เลขปิดเจไม่เอาค่ะ แต่เจเชื่อว่าเลขที่เจจะปล่อย ไม่ปิดแน่นอนค่ะ นะคะเพราะว่าเช็คมาแล้วเพราะว่าเลขไหนดังเลขไหนอะไรเงี้ยพยายามที่จะไม่ค่อยอยากให้ชนกับใครหรือว่าชนเลขดังเลข อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยฉีกถามจริงอย่างงวดที่แล้วเนี่ย935เนี่ยเจ๊ปล่อยไปตั้งแต่วันที่8 กันยาตอนนั้นคนยังไม่รู้เฮ้ยมันคือเลขอะไรวะ935มันคือเลขอะไรวะมันคือเลขอะไรมันตรงที่ไหนมันมาจากใครอะไรไม่มีใครรู้เลยนะคะ ใช่ค่ะไม่มีใครรู้เลยนะคะคุณแม่ขาไม่มีใครรู้เลยนะคะ นะคะไม่มีใครรู้เลยนะก็ จะก็เดาเอาฟุกเอาแล้วก็ดูเอาอะ กำลังวันมันอะไรอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยหวยออกวันพฤหัสแล้วก็5ไปเลย พฤหัส5คิดง่ายๆ ก็ใครที่อยู่ในกลุ่มอะถามหน่อยใครอยู่ในกลุ่ม VIP บ้าง ใครอยู่ในกลุ่ม VIP บ้าง ใครอยู่ในกลุ่ม J บ้าง ตอนนี้แชทค้างอยู่ประมาณพันกว่าคนนะคะคนที่รอเข้ากลุ่มอยู่ แอดมินกำลังไล่ตอบไล่ดึงนะคะ แอดมินกำลังไล่ตอบไล่ดึงนะคะแป๊บหนึ่งนะขอคุยโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง จะอ้าว่า ว่า อ่ะ
เข้าต่อเนื่องมา เป็น6งวด
ไม่ยุบเลยเหรอ
เลขเราปีนี้รัฐบาลไทยปี
โอเคขอบคุณเจ๊ที่แบ่งปันนะคะโอ้ชอบค่ะชอบการแบ่งปันอยู่แล้วถ้าเราไม่แบ่งปันเจ๊ก็ไม่มีชื่อเสียงมาจนทุกวันนี้นะคะอยู่ใช่ไหมพรุ่งนี้เช้าใครที่อยู่ในกลุ่ม รอเลขเลย 9 โมงเช้าแล้วก็ เอาพูดง่ายๆนะใครไวใครได้ นะคะเพราะว่าเจ๊ไม่สามารถไปบังคับไม่สามารถไปบังคับ ใครว่าไม่สามารถไปบังคับตรงนั้นตรงนี้ได้ว่าอย่าอั้นนะ เพราะว่าเรื่องเลขอั้นมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทุกคนงวดที่แล้วเราเข้า3ตัว นะคะงวดที่แล้วมันเข้า3ตัวแล้วมันจะเหลือแล้วค่ะงวดถัดมาเขาก็ต้องอั้นอยู่แล้วค่ะ นะคะขนาดทะเบียนรถเจที่ไปโดนชนตูดมา เขาก็เอาไปอั้นอยู่แล้วนะคะทั้งที่เจไม่ได้ไปรู้เรื่องอะไรเลย นะคะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าอุ้ยงวดที่แล้วคนนี้เข้า3ตัวนะ3ตัวหรือ2ตัวก็แล้วแต่งวดถัดมา มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะต้องอั้น นะคะเจ๊ไม่สามารถไปบังคับได้ว่าอุ้ยคุณอย่าอั้นเลขชนะคุณอย่านั่นคุณอย่านี่ชนะ เราไปห้ามเขาได้ไหมคะ ห้ามไม่ได้ค่ะ ห้ามไม่ได้ค่ะคุณแม่ ห้ามไม่ได้จริงๆ นะคะห้ามไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นแล้ว ขอบคุณนะคะที่ปางแบ่งปันค่ะคุณแม่พิมพ์ผิดนะคะปางแบ่ง เจ๊ห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ตอนนี้ ยังไม่มีใครรู้บอกได้เลยว่ายังไม่มีใครรู้เลขนะคะยังไม่มีใครรู้เลขเลย ก็คนที่จะรู้คนแรกเลย คนที่รู้คนแรกคือเจ๊ เดี๋ยวเจ๊จะไปตามก่อน <laughs> นะคะคนที่รู้คนแรกคือเจ และคนถัดมาก็คือจะเป็นสมาชิกในกลุ่มเจ๊จะลงให้9 โมง นะฮะไม่รู้หรอกเข้าไม่เข้า มั่นไว้ก่อนนะฮะ เข้าไม่เข้าไม่รู้มั่นไว้ก่อน นะคะร่วมทำบุญกับเจ๊แล้วค่ะสาธุค่ะ เข้าไม่เข้าไม่รู้มั่นก่อนและสิ่งที่สำคัญ พูดง่ายๆเนาะใครไวใครได้ นะคะพรุ่งนี้ใครไวใครได้ นะคะทันคือทันไม่ทันคือไม่ทันเจ๊ก็ช่วยไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่สามารถบังคับใครได้ เราจะไปบอกเขาอย่านะอย่างนั้นนั่นไม่ได้หรอกเนาะ ยาก อ่ะ โอเคนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP เดี๋ยวเจ๊จะให้แคปสามรัฐดาวโจนส์เลยนะคะ หลายๆคนเขาอาจจะจิ้มลิงก์ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันไป สามรัฐต้องมาแน่นอนวันนี้นะคะเพราะว่าวันนี้หุ้นหวยไหลที่8ซะส่วนใหญ่อ่ะสามรัฐนะคะเล่นไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะดูไปพลางๆฟันที่8ค่ะ ดาวโจนส์เข้ามาแล้ว3วันติดนะ ดาวโจนส์ฟันที่5ค่ะ ฟันที่5นะคะฟันที่5ใครแคปแล้วกดเลข5ค่ะ ดาวโจนส์วิ่งลูด5กับ8นะคะอันนี้ดาวโจนส์นะคะไม่ใช่รัฐบาลแคปมั่วตัวนะแม่นะ จะเล่าให้ฟัง ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มแท้กลุ่มจริงจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดชื่อไลน์ว่าจะเป็นเจ๊ฟองเบียร์888นะคะจำนวนเพื่อนในไลน์จะอยู่ที่ประมาณ 330,000 40,000 ละตอนนี้ 300,000 กว่านะคะดูให้จริงไลน์ให้จริง นะคะ วันนี้จะบอกให้ไปห้างมานะไปห้างมาแล้วไปเดินผ่าน ตรงที่เขาขายลอตเตอรี่นะคะ ก็ อะไรอ่ะ ก็ไปเห็นผู้หญิงสองคนเดินมาแล้วเราเดินผ่านเราได้ยินเสียงเราได้ยินว่ามี162ไหม คือรู้เลย162คือรู้เลยมันเป็นเลขปลอม นะคะตอนนี้ดังมากคือ162จนคนเขาเชื่อว่ามันเป็นเลขจริงไปแล้วอะค่ะ หลายๆคนเข้าใจผิดไปแล้วว่า162เป็นเลขเจ๊ฟองเบียร์ที่แท้ไม่ใช่นะคะ คนเข้าใจผิดไปแล้ว พอเขาถามว่ามี162ไหมเจ๊สะดุ้งเลยเอ้ยนี่มันเลขเหมือนเลขปลอมฉันเลยนี่ เหมือนเลขปลอมเลย ใช่ไหม โอ้อ่ะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP จิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกรรมอะไรกับเจ๊ก็แล้วแต่บัญชีเจ๊ชื่อนายอภิวัตรปรากฏผลเท่านั้นฟังอีกครั้งบัญชีเจ๊ชื่อนายอภิวัตรปรากฏผลเท่านั้นไม่ว่าจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับเจ๊ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่บัญชีชื่อนายอภิวัตรปรากฏผลเท่านั้นบัญชีอื่นปลอมทั้งหมดนะคะ อิทธิพลระวังตัวนะ นะคะมิจฉาชีพเยอะมากนะคะเชิญชวนให้ไปสมัครเว็บนู่นนี่นั่นนะคะโอ้เยอะแยะ อ่ะให้ทุกคนเสพสื่อให้ดีๆนะคะบัญชีเจชื่อนายอภิวัตรปรากฏผลเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องสงสัยอุ้ยทำไมบัญชีเจ๊เป็นนายไม่ต้องสงสัยค่ะเจ๊เป็นตุ๊ดนะคะ อ่ะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีใครอยากเข้ากลุ่มให้จิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดนะคะชื่อไลน์จะเป็นชื่อไลน์ว่าเจ๊ฟองเบียร์888จำนวนเพื่อนในไลน์จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่านะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะไลน์เจ๊จะเป็นตัวนี้เลยนะคะถ้าคุณจิ้มลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเข้าไปไลน์เจ๊จะเป็นตัวนี้ค่ะเห็นไหมเจ๊ฟองเบียร์888จำนวนเพื่อนอยู่ที่ 345,304 นะคะ โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะ ใครด่าเราเยอะแยะมากมายเลยงวดเนี้ย เขาด่าเราเต็มที่เลยบอกโอ้ด่าด่าไปเถอะ ฉันหน้าด้านแล้ว ชินแล้วกับการโดนด่า โอ้ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ทุกคนบางคนอาจจะรู้จักเพิ่งจะรู้จักแล้วนะแต่จริงๆอ่ะ เจ๊อ่ะ อยากจะบอกว่า ไลฟ์สดมานานแล้วก็ให้หวยมานานหลายปีแล้วนะคะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเกิดนะคะ หลายๆคนติดตามเราบอกอู้ย นะคะ เจ๊ไลฟ์สดมานานแล้วค่ะให้แนวทางมานานมากแล้วนะคะ อยู่วงการนี้มานานแล้วค่ะ ถ้าใครจำได้นะคะติดตามมานานๆจะรู้ว่าปีที่แล้วเราก็ปังนะคะปังประมาณช่วงเดือนนี้แหละ ไลฟ์สดมานานมานานนะคะ ย้ายเปลี่ยนเพจเป็น10 เพจแล้วค่ะสมัยเมื่อก่อนไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดให้หวยเนี่ยโคตรยากเลย นะคะพูดคำว่าหวยพูดคำว่าแทงพูดคำว่าอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะ Facebook ปิดกั้นเลย นะคะทุกวันนี้ถือว่าดีขึ้นสมัยเมื่อก่อนไลฟ์สดให้หวยเนี่ยถือว่ายากนะคะ Facebook โอ้โหปิดกั้นบล็อกเราสุดพลัง ชินแล้วค่ะใครที่ด่าหรือใครที่อะไรชินแล้วบางคนด่าเราสารพัดสารเพโอ้ชินแล้วค่ะ นะคะ เก็บแรงไว้เดินหน้าต่อดีกว่าอย่าไปสนใจเลยนะคะ เก็บแรงไว้เดินใช้ชีวิตพรุ่งนี้ต่อดีกว่า นะคะ อยู่ไปเป็นวันหนึ่งแค่นั้นเองจริงๆไม่ชีวิตไม่คิดอะไรหรอก อยู่ไปให้วันวันหนึ่งพอ อยู่ไปเดี๋ยวก็นอนอีกแล้วตื่นเช้ามาว่าตายนี่เคจะให้อะไรดีเนี่ยอยู่ นะคะอยู่แบบนี้ทุกวันโอ้ยนี่เคฉันจะให้อะไรดีตกเย็นมาโอ้ยฮานอยจะให้อะไรดีวันๆคิดแต่เรื่องแบบนี้ค่ะไม่คิดอะไรมากมายติดตามเจ๊มา2 ปีแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะไม่บางคนเขาอาจจะเพิ่งรู้จักเพิ่งติดตามนู่นนี่นั่นนะคะ ปีที่แล้วปังมากใช่ไหมแต่ปีนี้ปังกว่า เมื่อก่อนคนไม่ค่อยรู้จักหรอกหวยอะไรไม่ค่อยมีใครรู้จักบางคนก็เพิ่งจะมารู้จักฮานอยมานี่เอง ไม่ได้รู้จักอะไรหรอกเนาะ จริงสมัยก่อนไม่ค่อยมีใครรู้จักเมื่อก่อนไลฟ์สดเขาหาว่าฉันบ้าเพื่อนหาว่าบ้านะเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนนะเพื่อนหาว่าบ้าเมื่อก่อนนะ เรา ลองย้อนไปประมาณ3 ปี 4 ปีที่แล้วเนาะไม่มีใครรู้จักเลยฮานอยนี่เคนี่คือไม่มีใครรู้จักเจ๊ไลฟ์สดครั้งแรกเลยคนดู30 20 คนทักบอกเพื่อนบอกมึงช่วยแชร์ให้หน่อยนะเพื่อนก็หาว่าอีนี่มันบ้าเนาะมันบ้ามันบ้า นะคะเขาหาเพื่อนหาว่าเราบ้า บอกไลฟ์สดให้หวยอะไรไร้สาระบ้าทำไมไม่ทำงานทำการนู่นนี่นั่นนะคะเราก็ไม่สนใจเราคิดว่าโอ๊ยเราเล่นแล้วเราก็พอได้นะเราก็พอมีตุ้งมีตัง อะไรหรอ โอเครู้เรื่องแอดมินบอกว่าลายค้างเจ๊ค่ะ อ่ะโอเคสู้ๆ แอดมินสู้ๆนะลูกนะสู้กับสมาชิกที่ได้นะคะสู้กับ แอดมินบอกโทรศัพท์ค้างค่ะเจ๊ ใครอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะเขาจริงสมัยก่อนเขาหาว่าโอ้ยเจ๊บ้าอีนี่มันบ้านะอีเบียมันบ้านะมันไลฟ์สดอะไรของมันไร้สาระว่าทำไมไม่ทำงานทำการนู่นนี่นั่นนะคะเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักเมื่อก่อนฮานอยฮานอยเนี่ยอะไรใครรู้จักที่ไหนล่ะ รัฐบาลเมื่อก่อนหวยรัฐบาลยังไม่ค่อยมีใครเล่นเลย เมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักเลยจริงไหมไม่มีใครเราก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เดินหน้าเดินอ่ะเราชอบแบบไหนเราทำแบบไหนเราก็ทำของเรามาเรื่อยๆจนมีคนรู้จักจากคนดู20คน30คนก็เริ่มมาเป็น101นะคะหวยเข้าดีคนก็เริ่มรู้จักคนติดตามนะคะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ้าวมีหวยลาวขึ้นมาแก ก็พูดอย่างง่ายเจ๊ให้แนวทางมาตั้งแต่สมัยหวยลาวมี4ตัวค่ะ เมื่อก่อนหวยลาวมี4ตัวนี้ถูกก็ถามว่าถูกง่ายไหมก็ง่ายนะมันมีแค่4ตัวเอง นะ ก็ให้กันมาเรื่อยเปื่อยกันมานะคะก็จนมาในยุคประมาณปีที่แล้วเนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักนะ คนยังไม่ค่อยแบบ หันมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันขนาดนี้มาปีนี้แหละปี64เกิดสงครามเลข เฮ้ยปีที่แล้วมันจะมีปีที่แล้วจะประมาณช่วงจำได้ว่าช่วงประมาณ พฤศจิกาไอ้ตุช่วงประมาณนี้แหละปีที่แล้วตุลาสิงหากันยาพฤศจิกาไอ้ประมาณนี้แหละ วงการเลขนะสนั่นหวั่นไหวหมดจนมาปี64เนี่ยเข้าเต็มตัวเลยโอ้โหสงครามเลข นะคะ ไม่รู้จากคนที่ไม่เคยเล่นก็มาเล่นนะ แต่เราก็ต้องมีสติเราต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะเราเล่นได้พอหอมปากหอมคอนะคะอย่าไปจมปากอยู่กับมันมากจนเกินไปของแบบนี้เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปนะคะมันไม่ได้มาอยู่กับเราตลอดหรอกเนาะสิ่งที่สำคัญก็อย่างที่บอกนะคะสัมมาอาชีพของเรานะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านเดี๋ยวมันก็ไปหวยเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปอยู่เงี้ยแหละ อ่ะโอเคค่ะ ลาแล้วนะจ๊ะค่ะ ปิดไลฟ์สดแค่นี้แหละนะคะคุณแม่ไม่ต้องกลัวนะคะใครอยู่ในกลุ่มรอเลขเลยพรุ่งนี้เช้านะคะตั้งนาฬิกาปลุกขึ้นมาเลย9 โมงเดี๋ยวแอดมินไล่รันเลยทีเดียวปึ้ม นะคะใครไหวใครได้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาหรือไม่มานะคะเราก็เดากันไปให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะอ่ะโอเค ลาแล้วนะคะ